อ้าวสำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับ อันนี้จากปากซอยเทศบาล สิบแปด นะครับ พี่น้องบ้านแอดมินอยู่ในซอยนี้นะครับ นี่บ้านหลังที่สองซ้ายมือนะครับ อันนี้ซอย สิบแปด เนาะหน้าโรงเรียนอนุบาลจุมพลแล้วตรงนั้นจะตรงไปทางที่ว่าการอำเภอนะครับ สถานีตำรวจนะครับ แต่ว่าเราจะไปทางนี้นะครับ อันนี้หน้าโรงเรียนอนุบาลจุมพล เดี๋ยวจะไปบิ๊กซีนะครับพี่น้องมีธุระไปซื้อของบิ๊กซีเลย ช่วงนี้ฝนตกไม่ได้ไปเลาะไก่นะครับ เลยพาพี่น้องชมเมืองไปนะครับ เพราะว่าบ่ได้ทายให้เมืองทางนี้หลายโดนแล้วนะครับ โดนแล้วเนาะอันนี้เป็นสาธารณสุขอำเภอพลพิสัยจ้าสาธารณสุขนะครับ นี่ สาธารณสุขนะครับต้นมะขามต้นนี้ก็ยังอยู่นะครับเขาผู้ใดเป็นเด็กน้อยเนี่ยมาเล่นนำโรงเรียนนี่จะเห็นว่ามีต้นมะขาม ต้นใหญ่อยู่นี่นะครับเออหลายสิบปีเนาะเกิดมาก็เห็นแล้วนะครับนี่ ตรงไปนี่จะเป็นวัดจอมทองนะครับ วัดจอมทอง ตอนนี้เจ้าอาวาสเพิ่นก็ได้เป็นเจ้าคณะอำเภอนะครับพี่น้องโอ้นี่ ตึกไม้เก่ายังอยู่ อ่าครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ นี่เที่ยงเที่ยงเนาะแต่ว่าก็โอ้อากาศดี ธนาคารออมสินจ้าตึกใหม่นะครับ ตึกใหม่แล้วก็อันนี้จะเป็นนี่ตึกกำลังสร้างใหม่นะครับ เพิ่นขายเนาะห้องละสามล้านห้านะครับ นี่ครับดีอ่า อันนี้ก็เป็นร้านบ้านพลพิสัยเดอะไวท์เฮาส์นะครับ นี่ อ่า ซอยทางพวกนี้ก็ทะลุเข้าไปเป็นริมโขงนะครับริมโขงอ๋ออันนี้เพิ่นขายรถมือสองเนาะนี่พลพิสัย คนชอบชีพนะครับใส่นี่มีแต่รถสวยๆราคาไม่แพงนะครับ อันนี้ก็วัดยอดแก้วนะครับ พี่น้องวัดยอดแก้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเขาจะเลี้ยวขวานะครับ พี่น้องจะออกไปถนนใหญ่เนาะเลี้ยวขวาซอยข้างวัดยอดแก้วนะครับ อ๋อ นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเลยไปร้านแนนนี่แป๊บหนึ่ง ร้านแนนนี่นะครับร้านแนนนี่กอไก่ย่างนะครับ ที่ว่าหลาย ๆ คนถามหา ว่าอยู่ตรงไหนก็คือเลยบอกคุณมีร้านขายผลไม้นะจะเลย อันนี้มานิดนึงเนาะแนนนี่ <laughs> ขี่มาก็เลยพามาชมร้าน อยู่ตรงนี้เด้อจ้าร้านแนนนี่นะคะ มีตำแซ่บๆว่าเอาลงเพจหลายรูปอยู่ นี่มามาสวัสดีแนนนี่ อ๋อมีไก่ย่างเขาสวนกวางของแท้เลย ไม้เท่าไหร่จ้าไม้เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทโอ้ตัวใหญ่ครับหอมๆเลย
ใช่ แล้วก็มีเพิ่มยำด้วยนะคะมียำแล้วนะคะทั้งตำทั้งยำเลย
อ่ามียำ โอ้แซ่บๆมาได้เลยมีข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ามาได้เลยเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะนี่
ร้านเดียวใช่ใช่ อ่าประมาณแปดโมงเช้าจนถึงประมาณทุ่มหนึ่งประมาณนี้ค่ะ
อ้าววันนี้จะเปิดข้ามไปเลยรอลูกค้า
ใช่ใช่
บ่นว่าแบบมา
ใช่ค่ะ
มามาแรงเราไม่ได้กินอ่าตอนนี้เปิดถึงค่ำเลยถึงทุ่มหนึ่งเลยมาได้เลยนะจ๊ะอ๋อมามาขอบคุณแนนนี่ค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะแอดขอบคุณค่ะ
เอาแวะมาอุดหนุนนะครับจ้า เลยวัดยอดแก้วมานิดเดียวนะครับนี่ร้านแนนนี่เขามีป้ายแดงๆอยู่นี่แหละแดงๆส้มๆจ้าแล้วแวะมาอุดหนุนกันด้วยนี่นะครับร้านแนนนี่เนาะออกจากร้านแนนนี่นะครับตรงไปพุ่นจะเป็นเอ่อทางบ้านจอมนางนะครับพี่น้องตลาดจอมนางเนาะ นี่ เดี๋ยวเขาจะเลี้ยวพังข้างวัดยอดแก้วนะครับเราจะไปบิ๊กซีนะครับ อ๋อมันก็จะมีร้านขนมทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจอดเอาจอดซื้อขนมทางนี้มันก็มีไก่ย่างส้มตำ มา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 ซื้อ อ๋อเขามีเหลือขนมอะไรบ้างเขามาสวยละ <laughs> มาจนเที่ยงละ เออเอาเอานี่ถุงละห้าบาทนี่มีขนมแซ่บๆถุงละห้าบาทบ่แพงนะครับโอ้อันนี้เปียกปูนไม่ได้กินโดน เนาะเอาสองอย่าง จ้า
สิบบาทจ้า
สิบบาทนะคะเดี๋ยวพี่ดู ดูอะไรอีกเนาะ โอ้หมกกันจะแซ่บ จ้ะอันนี้เท่าไหร่คะพี่สิบบาท
ยี่สิบบาทจ้า
นี่เอาหมกนี่นะ
หมกปลาร้ามาใหม่ก็มีนะคะ
จ้ามีหมกอ๋อนี่บอกหมกปลาโอ้โอ้น่ากินน่ากิน
อันนี้หมกตับปลานิล
อันนี้หมกตับปลานิลเออแซ่บแซ่บแซ่บ
อยากจะเอาไปให้
โอ้มีหลายอย่างนี่แกงขี้เหล็กพี่น้องถุงละสามบาทนี่กับข้าวอยู่นี่บ่แพงนะครับ นี่ส้มไข่ ส้มปลาก็มีจ้า เอาทั้งแหนมทั้งนี่ นะครับ ไก่ย่างปลาย่างอาพามาชมให้เบิด ไก่ย่างปลาย่างหมูย่างก็มีจ้านี่นะครับ หอมหอม โอ้ปลาดุกย่าง ปลาดุกย่างเอาพอจะฮอดบิ๊กซีก็แวะหลายร้านนะครับ มีส้มตำแซ่บๆด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาหา เอาหาเงินน้อยให้เพิ่นก่อน โอ้ ตายตายตายเอางั้นเอาอันนี้ด้วยเอา นี่ หมก ไส้ปลานิลนะครับ เป็น
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทพอดีจ้า โอ้นี่ หลายอย่าง เอออันนี้หมกอันนี้อันนี้หมกอย่างกับจะนี่
หมกปลาร้าทรงเครื่องจ้ะ
หมกปลาร้าทรงเครื่องอ๋อ โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ มีกับข้าวหลายอย่างละ อ่ะเดี๋ยวเป็นจะตำบกหุ่งแซ่บๆ <laughs> จ้า ไปนี่นะครับก็มีโต๊ะนั่งกินน้ำนะครับพี่น้องเออแวะมาได้นะครับนี่เป็นขายทุกมือเนาะ จ้า
ขายทุกวันจ้า
ขายทุกวันแซ่บๆเลย แวบ พร้อมพร้อมพร้อมอยู่ข้างวัดนี่นะครับข้างวัดยอดแก้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปพูดนี่เลยไปพูดก็เป็นร้านบ้าบินร้านกล้วยแขกนะครับมีร้านกาแฟด้วยนะครับ ราคาบ่แพงจ้ะ สิบบาทสามบาทขนมห้าบาทก็ยังมีอยู่นี่นะครับ อ้าว ไปกันต่อจ้าไปบิ๊กซี อ่ะ ไปบิ๊กซีต่อจ้าบิ๊กซีนะครับ บิ๊กซีนี่ อันนี้จะเป็นกล้วยทอดบ้าบินทางนี้ วัดยอดแก้วนะครับโอ้มันร่มรื่นดีตอนนี้ตอนเที่ยงนะนี่เที่ยงกว่าจะบ่ายโมงละ ถือว่าอากาศดีหลาย อันนี้ถนนในเมืองกับในเขตเทศบาลจะเป็นลาดยางหมดแล้วนะครับมีไฟฟ้าทุกซอยนะครับพี่น้อง เจริญหมดแล้วนะจ๊ะในพลพิสัยในตัวเมืองนะครับทางนอกๆก็มีไฟแล้วนะครับเออ บริเวณรอบๆตัวเมืองเนาะนะครับเพราะว่าคนก็ออกไปอยู่ข้างนอกหลายแล้วพอในเมืองเริ่มแออัดนะครับ นี่ ทางบ้านดอนโพบ้านหนองปลาไหลเนี่ยก็คนหลายนะครับบ้านคนหลาย อ่ามา อันนี้ทางพุ่นจะไปหนองคายนะครับถนนทางพุ่นไปหนองคายเนาะนี่ถนนชยางกูลนะครับ ทางนี้จะไปบึงกาฬนะครับพี่น้อง นี่ร้านนี้กับร้านไก่ย่างนี่นี่กับไก่ ร้านนี้ก็คนเยอะนี่รถจอดหลาย ไก่ย่างวิเชียรบุรี เอาเดี๋ยวเขาข้ามมาเขาจะไปบิ๊กซีนะครับ ข้ามถนน ต่อข้ามถนนก่อน อ่าข้ามมาแล้วนะครับ ข้ามบิ๊กซีจะเป็นร้านเจ๊พินนะครับปลาน้ำโขงลาบเนื้อก้อยต้มนะครับอ่าเคยพาไปกินแล้วนี่เป็นบิ๊กซีอัศวรรณพลพิสัยนะครับจะเป็นห้างอัศวรรณนะครับแล้วก็มีบิ๊กซีเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ นี่จะอัศวรรณจะมีอัศวรรณหนองคายแล้วก็อัศวรรณพลพิสัยนะครับ มา พามาร้านทองจ้ามาร้านทอง ชีวิตวนเวียนอยู่ร้านทองไม่ได้มาซื้อมาจำนำ <laughs> ใครอยู่ยังมีจำนำเป็นบอลเป็นว่าเอา ที่จอดรถสะดวกสบายกว้างขวางโอเพนแอร์จ้านี่นะครับอ่ะ เตรียมอุปกรณ์ถ่ายภาพ นี่จะเป็นบิ๊กซีนะครับ บิ๊กซีพลพิสัยนะครับ บิ๊กซีอัศวรรณพลพิสัยโอ้มันธรรมดากับคนหลายพี่น้องเออรถจอดหลายนี่ ตอนนี้มาห้างก็ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยอยู่นะครับต้องสวม face อยู่นะจ๊ะ สวมแมสนะสวม face face shield <laughs> สวม face shield หรือสวมแมสนะครับอ่ะ โอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างใน